ช่างแม่งแล้วกันครับเฮ้ยงงๆว่ะตอนเนี้ย ผมงงๆว่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อีกทีแล้วกันนะ ดูแล้วรู้สึกรอบแรกงงๆไงไม่รู้แฮะตอนที่12นะครับบทสรุป งงๆครับยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แล้วเอาจริงภาพรวมตอนนี้ผมว่า drop ด้วยเป็นตอนจบที่ไม่ได้แบบสนุกเท่ากับตอนก่อนหน้านี้นะอันนี้ส่วนตัวนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไฮไลท์ไม่ใช่แบบไคลแม็กซ์แล้วอะมันออกแนวแบบเป็นกึ่งกลางระหว่าง ตอนจบของซีซั่นนี้กับ part หน้าและ part 2และซีซั่นนี้ part 2 Science Future เนี่ย ไอ้เหี้ย นี่ขนาดผมก่อไปดู2รอบผมยังงงๆเนี่ยมันทำอะไรกันน่ะเดี๋ยวต้องรออ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะถ้าภาพรวมคะแนนตอนนี้ผมให้สัก ถ้าไม่ติดงงนะน่าจะให้7แต่ติดงงเลยลดคะแนนไป6คะแนนแล้วกัน ก็ตั้งใจอ่านตลอดนะเว้ย แม่งหลุดเฉยเลยเลยวะ ดู2รอบด้วยครับโง่เลยกู สมาชิกปุญญวัฒน์บอกไม่เข้าใจ555กูลั่นตามเลยนะกูกำลังงงเลยนะฮะสวัสดีแอดมินท้องฟ้าอนิเมะมาแล้วว่ะ ต้องให้แอดมินท้องฟ้าอธิบาย สมาชิกปุญญวัฒน์บอกเข้าใจว่าแลกตัวประกัน กันโดย ว่าแบบแลกเซโน่แต่แลกกับคน1ล้านคนด้วยแต่คนที่จะช่วยหา1ล้านคนคือตัวประกันบนเรือ แอดมินท้องฟ้าบอกไปแอฟริกาต่ออารมณ์เหมือนซีซั่น อยู่นะถ้าไม่แบ่ง part ตอนนี้เหมือน พวกเซนคูแล้วก็เหล่าพ้องเพื่อนอีกจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็จับดร.เซโนไปเหมือนจะไปแอฟริกากันต่อเลย โดยทำสนธิสัญญากันสงบศึก แล้วก็ งงๆเหมือนกันวันนี้นะ พูดได้ไม่ค่อยเยอะว่ะกูโง่ด้วยเนี่ย สมาชิกปุญญวัฒน์บอกแต่สแตนลี่ไม่เอาด้วยก็คือฝั่งเซนคูต้องหนีสแตนลี่ไปฝั่งอเมริกาก็ต้องให้ฝั่งญี่ปุ่นเข้ามาช่วยทำน้ำยาคืนสภาพ เท่าที่ผมเข้าใจแต่ก็ยังงงๆอยู่ นี่ไงนี่อ่านคอมเมนต์นะ เซนคูต้องการให้คนของเซโนคืนชีพประชากร1ล้านคน และบอกสูตรน้ำยาคืนชีพแลกกับความปลอดภัยของเซโนเพราะยังต้องสู้ต่อสู้ไม่ได้จำนวนคนและตัวประกันอยู่ฝ่ายนู้นเยอะ เลยใช้วิธีนี้ไม่ต้องมีใครเจ็บ ต้องการให้คนของเซโนคืนชีพ ประชากร1ล้านคน บอกสูตรน้ำยาเพื่อแลกกับความปลอดภัยแลกให้กับเหมือนอารมณ์ปล่อยตัวประกันฝั่ง เซนคูเองที่โดนจับไว้ใช่ปะโดยฝั่งเซโน แล้วก็บอกสูตรน้ำยาไป แต่ว่าทีเนี้ยไอสแตนลี่ไม่เอาด้วย พวกเซนคูก็เลยต้องจับเซโน่หนีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอหนีไปแอฟริกาเลยเหรอไอ้เหี้ยบทโคตรงงเลยนะ อะไรวะคือมันเหมือนมันรวบรัดปุ๊บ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 แล้วก็จบอ่ะ คือมันไม่ได้บิ้วอะไรมาก่อนด้วยไงแผนการอ่ะ <laughs> มันมาด้นแบบเร็วมากเลยแล้วแบบตามไม่ทันนะสิคันนี้นี่ขนาดแอดมินท้องฟ้าก็ไม่ได้อ่านมังงะนะยังเข้าใจได้ดูเก่งมากเลยว่ะ คือผมงงมากเลยบทตอนนี้นะครับ โง่เลยกู ผมไม่เล็กนะเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่งงนะแอดมินท้องฟ้าบอก part 2ฉายกรกฎา สมาชิกปุญญวัฒน์บอกแค่ฉากได้เจอกันอีกครั้งของเซโน่กับเซนคูทำดีอ่ะอันนี้ชอบอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้มีการคุยกันที่มี Impact อะไรมากมายนะ ซีซั่นนี้จะมีการปูกันว่า2คนนี้เขาส่งจดหมายคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างงู้นอย่างนี้มี flashback มีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอกันจริงๆไม่ได้มี Impact ขนาดนั้นนะเว้ย คุยกันแป๊บเดียวด้วย สวัสดีครับมิซูกิขอคุยนอกเรื่องอยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อแนะนำไปซื้อที่งานหนังสือเดี๋ยวกูดูรออนิเมะนะ ไม่อ่านครับรอดูอนิเมะ แอดท้องฟ้าบอกถึงสแตนลี่ไม่เอาแต่ก็ต้องยอมเพราะแคร์เซโนมากกว่าใครพักศึกไปก่อนแต่ก็ตามไปเรื่อยๆเหรอ แล้วไปแอฟริกาไปทำอะไรวะ นี่กูงงมากเลยเนี่ยดูตอนนี้ตามบทไม่ค่อยทันว่ะ ยัดเข้คงต้องไปตั้งใจดูใหม่แล้วมั้ง ช่วงประมาณ10เลย10นาทีไปอ่ะจะเป็นบทสรุปสำคัญของซีซั่นนี้เลยครับ ซึ่งถ้าไม่ได้ตั้งใจอ่านนะมึงเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีพากย์ไทยซะด้วยสิ ที่สำคัญเลยครับก็เลยดูงงๆหน่อยฮะ พูดถึงภาพรวมของซีซั่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซีซั่นนี้ Dr.STONE ถือว่าเป็นซีซั่นที่สนุกที่สุดสำหรับผมเลยนะ Science Future มีเรื่องราว peak ๆมีเหตุการณ์สนุกๆมีเรื่องราวที่ น่าติดตามกว่าทุกซีซั่นเลยนะโดยเฉพาะ ตอนขึ้นเกาะแล้วนะมาเจอพวกอเมริกา มีหลายๆเหตุการณ์ที่ชอบมากเลยแต่ละตอนแตะไปถึงระดับ10เต็มก็มีแล้วนะครับ มีการบิ้วสถานการณ์มีการใส่เพลงประกอบดีๆภาพก็สวยขึ้น โอ้โหมีอารมณ์ร่วมกับซีซั่นนี้เฉยเลยนะ Dr.STONE อ่ะแม้ผมจะดูมา4ซีซั่นนะแต่ผมก็ไม่ได้อินอะไรมากมายถึงกับระดับแตะ10คะแนนเลยนะ ไม่เคยถึงเลยนะตอนนึงอ่ะดูไปเรื่อยๆเพราะว่ามันด้วยความเป็น การ์ตูนวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเพลินๆสนุกๆขำๆใช่ไหมได้ความรู้บ้างอะไรบ้างใช่ไหม แต่ตอนนี้สนุกมีการวางแผนปะทะกันของ2กลุ่มวิทยาศาสตร์ชอบมากเลยนะ ถ้าให้ภาพรวมคะแนนต้องเยอะกว่าทุกซีซั่นเลยอะซีซั่นนี้เอาไปสัก 8.5 แล้วกันเต็ม10อะสำหรับผมอะ แต่ก็จะมีบางตอนที่เหวี่ยงๆ drop ๆบ้าง อย่างเช่นตอนย้อน flashback อะไรอย่างเงี้ยย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ยก็จะ drop ลง อย่างบางตอนที่ใส่แก๊กเข้าไปเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะดู drop ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับDr.STONE เนี่ย ก็เป็นโชเนนอีกเรื่องเลยนะที่จะต้องมีแก๊กตลกมีอะไรสอดแทรกเข้าไปตามสไตล์เอาใจเด็กด้วยซึ่งบางทีอ่ะคนโตแล้วจะดูไม่ค่อยอินกับมุกอะไรแบบนี้ถ้าไม่ขำจริงอะนะ ก็เลยจะอาจรำคาญบ้างอะไรบ้างครับ ส่วนตอนจบเนี่ยทำให้คะแนนลดลงมาหน่อยจริงๆอาจจะอยากให้9นะ ไม่รู้เลยไงนะครับเนี่ย กูว่าเดี๋ยวกูต้องไปหาอ่านแล้วแหละ ว่ายังไง สมาชิกปุญญวัฒน์บอกแอบคิดระหว่างทาง เดินทางกับเซนคูน่าจะคิดได้แล้วมาร่วมกับเซนคูใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะพอรู้ เขาเรียกว่ารู้ปณิธานรู้จุดประสงค์ของเซนคูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเซโน่ก็ต้องร่วมด้วยแน่นอน 100% นะครับแบบนี้ ต้องเรียกว่าหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ แอดมินท้องฟ้าบอกว่าผมว่าแผนนี้มันด้นสดมากกว่าเพราะคาดไม่ถึงเรื่องเรือดำน้ำที่บุกมาอ๋อเป็นการด้นสดเลยใช่ไหมใช่อะนะ จริงๆแล้วก็มาเฉลยนะครับว่า เซโนมันบุกเรือดำน้ำใช่ไหมแต่ว่าพวกไอเซนคูอะ ไอพวกชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ ไทจุพวกอะไรอะ มันมีใครวะ Dr.STONE character เดี๋ยวลองเช็คก่อน บางทีจะจำตัวละครไม่ค่อยได้นะครับ ฝั่ง เซนคูเนี่ย ที่ ขุดอุโมงค์ก็จะมีซุยกะใช่ป่ะ มีใครอีกอะ มีซุยกะมี ใครวะ มีโครม คาเซกิปะ ที่แบบขุดอุโมงค์กันอะแล้วก็ไปโผล่ไปจับตัวของเซโนตอน จบตอนที่แล้วนะฮะปรากฏว่ามันมาเฉลยแหละว่าเป็นการขุดอุโมงค์นะฮะ <laughs> ก็ค่อนข้างไวนะจริงๆก็มันก็พยายามขุดกันตั้งนานแล้วแต่ค่อนข้างไวมากครับ ที่ขุดอุโมงค์ไปดูเว่อร์ๆไปหน่อยไปออกไป <laughs> ฟาร์มวัว ตอนนี้คนที่ออกเดินทางด้วยเนี่ยดูตอนจบมันจะมีเห็นเรือนะ จับเซโน่ไป ได้เป็นกลุ่มหนึ่งก็จะมีใครบ้างเนี่ย ก็จะมีตัวแบบเป้งๆอยู่นะ ที่ไปด้วยนะหลายคน หาดูซีนที่มันนิ่งๆยากมากเลยว่ะ หาดูซีนที่มันนิ่งๆยากมากเลยว่าบนเรือมีใครบ้างเนี่ยกำลังพยายามหาอยู่นะ ที่แน่มีแน่นอนแหละเซนคู ที่ไปบนเรือด้วยนะครับ มีไอ้เจ้า ริวซุย บนเรือนะ ที่ออกเดินทางด้วยครั้งนี้ ไปแอฟริกาเนี่ย มีไทจุ มีโครม ยูซีรือฮะก็ไปเหรอวะ บางคนไม่โดนจับอ่ะ มีเฮียวงะ มีอูเคียวอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นอยู่ใต้เรือก็มีนะ ไม่ใช่ยูซิริฮะเปล่าวะที่ไปด้วยมีผู้หญิงคนหนึ่งใช่เปล่าวะ แม่งเหมือนไม่ชัดว่ะบางซีนไม่ค่อยชัดป่ะ ยูซิริฮะไม่ได้ไปเว้ยเพราะว่าชูแบบชูมือกับไทจุ เอ้ยมีน้องซุยกะก็ไปว่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้เฮียมันตัดสลับชักกูงงมากเลยอะ ไม่ได้ไปบนเรือเนี่ยที่แน่เนี่ยมีเซนคูริวซุยซุยกะ แล้วก็ไออูเคียวนะแต่คนที่อยู่แล้วก็มีไอ้นี่อีก ไทจุ ที่ชูมือนะครับคนที่นั่งในเรือนี่ไม่รู้มีใครบ้างแม่งงๆแล้วเพราะมันจะแบ่งเป็น2ทีมใช่ไหมทีมที่ขุดอุโมงค์ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย เสียหน้าตายคล้ายกันอีกนะ ไปเพราะเป็นจุดที่แสงกายสภาพ เกิดเป็นจุดศูนย์กลางเลย ที่ไปแอฟริกาใช่ปะ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ เลยน่าจะต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ แนะนำอนิเมะแนววิทยาศาสตร์อีกเรื่องก็คือเร็วกันแฟ้มลับวิทยาศาสตร์ตอนนี้ประกาศทำซีซั่น4สวัสดีคุณคาเมนไรเดอร์ซูเปอร์111ฉากยิงเรือของสแตนลีย์มันดูแปลกๆสำหรับผม ดูทุนต่ำยังไงไม่รู้ 19.49 เหมือนตุ๊กตาของเล่นเหรอเนี่ยลองดูดิ 19.49 ไอ้ที่ว่ามันยิงเมดูซ่าเหรอ ยิงเมดูซ่าให้หลุดจากเรือเหรอ ก็เท่อยู่นะเท่อยู่นะ มีเดาะด้วยนะมีเดาะ เมดูซ่า เลยรู้ว่าเมดูซ่าใช้ไม่ได้ฉากนี้นะ สมาชิกปุจจวัฒน์บอกไม่ต้องห่วงเลยแก๊งที่ไปกับเซนคูตัวตึงทั้งนั้นใช่ครับ ไม่รู้ไปแอฟริกาจะมีตัวร้ายอีกไหมเพราะทุกภาคต้องมี เนาะน่าสนใจนะอันนี้นะน่าสนใจอยู่ ตะลุยแอฟริกาโดยแบ่งตัวอันนี้คือต้องมีแน่ๆแหละครับแอดมินท้องฟ้าเพราะว่า ตัวละครที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่เรือใหญ่เนี่ยก็จะถูกแบ่งฝ่ายไปไม่ได้ไปด้วยอ่ะคือตัดตัวละครออกไปตั้งแต่ครึ่งหนึ่งเลยได้นะ ดังนั้นเนี่ยการจะไปแอฟริกาก็เป็นอีก part หนึ่งที่จะต้องเจอตัวละครใหม่ๆแน่นอนครับ และมีสแตนลีย์เข้าไปสแตนลีย์ตามไปอย่างเงี้ยจะต้องย้ายฝั่งแน่นอน เดาได้ไม่ยากอันเนี้ย มีโคฮาคุกับลูน่า2คนใช่ไหมผู้หญิงสมาชิกปุญญวัฒน์บอกอ๋อโคฮาคุก็สายบวกอยู่แล้วใช่ไหมตัวเก่งอยู่แล้ว ลูน่าไปใช่ไหมลูน่าแฟนใหม่เซนคู ก็ช่างสังเกตดีนะ มีซุยกะใช่มีซุยกะใช่ใช่ใช่มีซุยกะไปครับ หน่วยสอดแนมต้องมี แอดท้องฟ้าบอกถ้าเว้น3เดือน part 3น่าจะฉายมกรา2026อ้าวนี่ไงแฟนพันธ์แท้มา สวัสดีคุณพิโซน่าง่ายๆก็ผลประโยชน์ร่วมกันเลยครับ พวกเซโน่จริงๆก็อยากได้สูตรน้ำยา เซนคูก็ต้องการข้าวโพดกับแรงงานจำนวนมากๆ win-win แต่สแตนไม่สนอยู่ แค่ต้องช่วยเซโน่และถ้าเซโน่ ได้เซนคูก็ไม่สน ถ้าช่วยเซโน่ได้ ถ้าเซโน่ได้เซนคูก็ไม่มีสิ่งต่อรองแล้วจะสร้างจรวดก็อดใช่ป่ะ คืออารมณ์ตอนนี้เซนคูมีเป้าหมายเอาง่ายๆเลยคือมีเป้าหมายจะสร้างจรวดนี่แหละไปดวงจันทร์และการจะสร้างจรวดเนี่ยต้องใช้คนเยอะๆแรงงานเยอะๆก็เลยจะต้อง ปลุกคนให้เป็นล้านคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆตอนนี้ไปเร็วค่อนข้างเร็วมากเลยนะ ผมว่าถ้าใครไม่ได้เคยอ่านนะอาจจะงงๆบ้างครับ มีงงๆบ้างนะ แน่ๆแหละผมว่า ต้องมีงงบ้างครับ ผมว่าตอนนี้ต้องมีคนสรุปว่ะ อยู่กันอีกแป๊บนึงแล้วกันครับเอาให้เคลียร์นะครับ ถ้า part 2มีตัวร้ายคิดว่าถ้าไม่ใช่คนที่คืนชีพก็น่าจะลูกสมุนไวแมนเหรอ น่าจะมีแตะไวแมนแล้วนะผมว่าซีซั่นหน้าเอ้ยไม่ใช่ดิ part แรก มันยังไม่มีใช่ไหม part 2เนี่ย มันมี3 part part 2ก็ต้องมีแล้วใช่ไหมไวแมนน่าจะมีแตะไวแมนบ้างแล้ว มีสรุปยังไงบ้างวะขอดิ ดูแบบ จริงๆตอนนี้เป็นการเจรจาทางการทูตนะ ใครอันนี้เป็นเว็บไทยหรือเปล่าเนี่ย 4Gamer เป็นไปตามคาดว่า Dr.STONE Season 4 ตอนที่ 12 จะเป็นตอนจบของ part แรกอย่างที่หลายคนคิด เพราะถ้าใครเคยอ่านมังงะ Dr.STONE มาก่อนคงรู้ดีว่ามันจะต้องจบตรงนี้อย่างแน่นอน โดยเรื่องราวในตอนหน้านี้เราจะได้เห็นฝ่ายทีมเด็กเบียร์วิทยาศาสตร์ที่เรือเพอร์ซิอุสถูกยึดด้วยฝีมือของสแตนลีย์ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนสมัยเด็กและทหารมือหนึ่งของฝ่ายนักวิทยาศาสตร์ที่ชั่วร้ายของดรเซโน ขณะที่ ฝั่งเซนคูที่นำโดยโครมก็เจาะดินจนสามารถไปถึงถิ่นฐานของดรเซโนได้อย่างปลอดภัยและจับตัวดรเซโนได้ ก่อนจบตอนลงตรงนั้น คราวนี้เรามาดูตอนที่เหลือของ Dr.STONE Season 4 ตอนที่ 12 ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปพร้อมกันเลยเฮ้ยมีสรุปไว้เฮ้ย มาจะได้ไม่งงนะครับก่อนไปเอาให้เคลียร์ ผมขออ่านหน่อยแล้วกันนะครับก่อนจะไป เริ่มจากความรู้สึกอึ้ง ของดรเซโน ที่รู้ว่าพวกโครมสามารถขุดอุโมงค์จนมาถึงฐานโดย ไม่ได้ยินเสียงปืนเลย แถมดรเซโนยังรู้สึก อีกว่าโครมนั้นคือมนุษย์ที่สืบเชื้อสายอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่อดีต ซึ่งด้วยความที่ดรเซโนเป็นพวกคลั่งวิทยาศาสตร์และรู้ว่าโครมนั้นเป็นคนยุคหินที่สนใจทางวิทยาศาสตร์ทางดรเซโนเลยถูกใจโครมมากๆเพราะเขาต้องการหาคนที่มีความคิดคล้ายๆตนว่าวิทยาศาสตร์ในอดีตเมื่อ 3,000 ปีก่อนไม่ก้าวหน้าไปไหนก็เพราะกลุ่มคนที่เห็นแก่ตัวและคิดถึงแต่ตัวเองมากกว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ทางดรเซโนเลยอยากสร้างโลกที่ตัวเองจะเป็นผู้นำเพื่อที่จะชี้นำผู้คนด้วยวิทยาศาสตร์ที่ต่างกับในอดีต ซึ่งถ้ามองในมุมดรเซโนแกก็พูดถูกจริงๆแต่วิธีการมันค่อนข้างผิดไปหน่อยเพราะคนที่ขัดขวางความก้าวหน้าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมันมีแค่ 1% จากทั้งโลกเท่านั้น ในส่วนของโครมนั้นกลับคิดเห็นตรงข้าม ต่อให้มีพวกบ้าคลั่ง พลังบ้าพลังไม่สนวิทยาศาสตร์ แต่เราก็ไม่ควรไปตัดสินว่าคนเหล่านั้นโง่หรือไม่รู้แต่เราควรบอกและสอนให้พวกคนเหล่านั้นรู้เข้าใจวิทยาศาสตร์ดีกว่าการ กดขี่ให้คนเหล่านั้นอยู่ด้านล่างเพราะวิทยาศาสตร์คือการช่วยเหลือผู้คนให้ได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ค้นพบ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เซนคูโครมและคนอื่นๆในทีมวิทยาศาสตร์เห็นด้วยว่าการช่วยโลกใบนี้ช่วยผู้คนให้ฟื้นกลับมาคือสิ่งสำคัญที่สุดและให้มนุษย์ช่วยกันดูแลโลกใบนี้ด้วยพลังวิทยาศาสตร์ ต่อมาคือการได้พบกันของดรเซนคูกับเซโน ซึ่งการจับตัวดรเซโนครั้งนี้ก็เป็นแผนของเซนคู ที่รู้ว่าทางฝั่งของเรือเพอร์ซิอุสอาจจะถูกยึดได้ ทางเซนคูจึงทำการต่อรองโดยคุยกับคนที่มีเหตุผลและคุยง่ายที่สุดของฝั่งอเมริกา ซึ่งต้องอธิบายตรงนี้อีกครั้ง ว่าฝั่งดรเซโนเขาพูดภาษาอังกฤษส่วนฝั่งเซนคูพูดภาษาญี่ปุ่นแต่ก็มีหลายครั้งที่ ฝั่งญี่ปุ่นสื่อสารกับฝั่งอเมริกาได้เฉย และในคราวนี้ก็เป็นการเดินทางสู่อเมริกาใต้พร้อมกับ ตัวละครหลักอย่างทีมต่อสู้ครบชุดไม่ใช่แอฟริกานะ อเมริกาใต้ครับเฮียกูก็ไปแอฟริกาหลายที ขออภัยด้วย มี ลุงคาซึกิและฟรองซัว ฝ่ายสร้างสรรค์ฝ่ายอาหารที่คราวนี้เซนคูจะโดนตามล่าจากสแตนลีย์ซึ่งเป็นเรื่องราวต่อไปจากนี้ เฮ้ยมีคาซึกิกับฟองซัวด้วยเหรอวะ ขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นกับฝั่งอเมริกาทำสัญญาสงบศึกไม่มีการจับเป็นตัวประกันแต่จะร่วมมือกันสร้างเหมือง ไม่ใช่เหมืองดิเมืองข้าวโพดที่มีประชากร1 ล้านคน ขณะที่ทางเซนคูจะเดินทางไปยังอเมริกาใต้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดลำแสงที่ทำให้ กายหินเกิดขึ้นว่ามันมาได้อย่างไรและมีการดร.เซโนก็เป็นการ และการมีดร.เซโนก็เป็นการช่วยการสร้างจรวดไปดวงจันทร์ง่ายขึ้นมากอีกขั้น แต่ก็ยังต้องมีคนที่รู้เรื่องจรวดมาเพิ่มอยู่ดีซึ่งเราต้องมาดูกันว่า Dr.STONE Season 4 Part 2จะเป็นอย่างไรอ๋อผมก็เข้าใจไม่ผิดอะไรมากมายนะ จริงๆเราก็เข้าใจไม่ผิดเลยครับสมาชิกปุญญวัฒน์กับแอดมินทองฟ้าอนิเมะ จริงๆมันก็ค่อนข้างเล่าตรงไปตรงมานะแต่ว่าการเล่ามันอาจจะดูแบบงงๆไง มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับอย่างที่ผมอ่านไปเนี่ยบทความของ 4Gamer ทำได้ดีมากเลย ก็คือสรุปง่ายๆก็คือ การจะทำจรวดต้องอาศัยคนที่เยอะกว่านี้ แล้วก็แลกกับการไม่จับตัวประกันกัน ก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันแต่ว่า ไอ้ด็อกเตอร์เซโนเนี่ย ต้องโดนจับเอาไว้เพราะว่าสแตนลีย์มันไม่ยอมเอาด้วยข้อสัญญาเนี่ยไอ้สัญญาสงบศึกอ่ะก็เลยต้องหนีกันไปแล้วก็พา เซโนไปด้วยแม่งเหมือนเป็นไฟบังคับยังไงแปลกๆ สมาชิกปุญญวัฒน์บอกก็คือฝากฝั่งอเมริกาสร้างคนเตรียมไว้เผื่อเลยกลับมาได้สร้างจรวดพอดีประมาณนั้นครับสร้างคน ชุบคน1 ล้านคนเพื่อเตรียมการจะทำยานอวกาศเลยครับ แต่ว่าการจะทำยานจรวดยานอวกาศก็ต้องไปรู้ก่อนนะว่า ไปอเมริกาใต้เนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ย ความลับเนี่ย ของไอ้หินเนี่ยมันอาจจะรู้ก่อนสร้างก็ได้หรืออะไรยังไงครับ แอดทองฟ้าบอกสแตนลีย์เชื่อเซโนมากกว่าใคร ถ้าเซโนยอมเป็นพวกเดียวกับเซนคูเมื่อไหร่ก็ต้องยอมในแนวทางของเซโนใช่เลยครับ มิตรภาพโชเนนนะครับเดี๋ยวสแตนลีย์ก็ต้องเชื่อมั่นในเซโนถ้าเป็นพวกเดียวกันเมื่อไหร่ ถ้าเป็นพวกเดียวกันเป็นทางการเมื่อไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวก็กลับฝั่งแน่นอนตามเพื่อน ประมาณนั้นนะครับดูงงๆเหมือนกันนะตอนนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวซีซั่นหน้าเจอกันนะครับ part 2เจอกันครับผมฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครดูอนิเมะเรื่องนี้ ต้องดูให้จบเนาะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วครับไลฟ์มันแม่งยันจบแน่นอน โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาคุยนะครับอาจจะงงๆหน่อยต้องขออภัยจริงๆนะ ผมก็ตามไม่ทันด้วยโง่ๆหน่อยนะครับขอบคุณที่มาช่วยแนะนำอะไรอย่างนี้นะ เจอกันครับขอบคุณครับสมาชิกปุญญวัฒน์บ๊ายบายขอบคุณที่ต่อสมาชิกนะจ๊ะ